กลับไปด้วยกันนะครับในช่วงสุดท้ายของรายการ Singha Sport นะครับช่วงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของจักรยานก่อนนะครับในส่วนนี้เราก็คงจะเห็นในจักรยานของพี่มีศักดิ์เองหรือพี่หน่อยนะครับแล้วก็ของน้องตีนะครับเล่าให้ฟังครับว่าจักรยานที่มันเหมาะสมกับการมันต้องเป็น บี เอ็ม เอ็กซ์ อยู่แล้วเพราะมันเป็น บี เอ็ม เอ็กซ์ Racing นะฮะแต่ว่าจริงๆมันต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างครับ
ครับผม ครับในจักรยาน บี เอ็ม เอ็กซ์ Racing นะครับสิ่งแรกที่เราจะซื้อให้กับน้องๆเยาวชนนะครับผู้ปกครองที่เริ่มสนใจนะครับ
ครับ
อันดับแรกเราจะเรื่องไซส์ขนาดรถนะฮะ
ครับ
ขนาดรถของ บี เอ็ม เอ็กซ์ Racing นะฮะสมมติว่าอย่างอย่างผมเนี่ยสูง ร้อยหกสิบ ใช่ไหมฮะเราก็จะขี่ไซส์
ครับ
Expert Top Tube ประมาณ
ครับ
สิบเก้าจุดห้า จนถึง Top Tube ยี่สิบ นิ้วนะฮะ
อืม
ส่วนน้องเยาวชนที่อายุประมาณสักอ่าแปดขวบใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็จะต้องขี่พวก Junior นะฮะ
อืม
ถ้าถ้าเพิ่มมาอีกสักหน่อยก็จะเป็นรุ่น Expert อะไรเงี้ยฮะ
ครับผม
ส่วนเด็กโตขึ้นมาหน่อยนะฮะ
อืม
สูงสัก ร้อยหกสิบห้า ขึ้นก็จะเป็นไซส์ Pro นะฮะ Top Tube ก็ประมาณ
อืม
ยี่สิบ ขึ้นนะฮะ ยี่สิบนิ้วขึ้น
ครับ
หรือถ้าเด็กสูงสัก ร้อยเจ็ดสิบห้าถึงร้อยแปดสิบ เหมือนน้องตีอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
ก็จะสี่อ่า Top Tube ยี่สิบเอ็ด นิ้วก็เป็น Pro เอ็กซ์ แอล นะฮะ
อืม
นะครับ ขนาดของเฟรมจักรยานนะครับ มันก็จะมีความนี่คือ Top Tube นะฮะ ก็คือขนาดความยาว
ครับ
อย่างไซส์เนี่ยไซส์
อืม
Pro เอ็กซ์ แอล ก็จะยาวที่ ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะฮะ
ครับผม
ส่วนของผมเป็น Expert
ครับ
นะฮะ ก็จะอยู่ที่อ่า สิบเก้าจุดห้า นะครับ
อืม
ก็อยู่ที่ความสูงของแต่ละท่านนะฮะ
ครับผม
นะฮะ สิ่งสำคัญมากในการขับขี่จักรยานไม่ว่าจะเป็น
ครับ
บี เอ็ม เอ็กซ์ เสือหมอบ เสือภูเขาก็จะมีไซส์
อืม
อ่า ต่อมานะครับ ก็จะเป็นเรื่องแฮนด์นะฮะ
ครับผม
แฮนด์ก็จะมีไซส์ตาม อ่า ความกว้างของหน้าอกของแต่ละคน
เกี่ยวกับหน้าอกนะครับอืม
ใช่ครับในการ control นะฮะ
ครับผม
อย่างน้อยๆก็ให้แฮนด์กว้างกว่าหน้าอกตัวเองสักนิ้วสองนิ้วนะฮะในการ control รถมันจะค่อนข้างเสถียรและนิ่งนะฮะ
อืม ครับผม
แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ อ่า ความยาวของขาจานนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเสือหมอบหรือ บี เอ็ม เอ็กซ์ หรือเสือภูเขาเนี่ย ก็จะมีความยาวของขาจานให้เหมาะสมกับความส่วนสูงของแต่ละ อ่า ของนักกีฬาอ่า
แต่ละคนด้วย
แต่ละคนนะฮะ อย่างอย่างผมเนี่ยสูง
ครับผม
ร้อยหกสิบ ก็จะใช้อยู่ประมาณสัก ร้อยเจ็ดสิบ อย่างน้องตีก็จะอยู่ใช้ ร้อยเจ็ดสิบห้า
อืม
ถึงร้อยแปดสิบ นะฮะ
ครับผม
ในการออกตัวในการกดเนี่ยมันก็จะ balance กับแรงที่เราออกไปนะฮะ มันจะจะเหมาะสมจะ
โอเค
อ่า เขาเรียกว่า bike fitting ก็คือพอดีความพอดีฮะ
ครับผม นะฮะ
ฮะ แล้วก็ต่อมาก็จะมาดูเรื่องของใบจานนะฮะ
ครับผม
ใบจานนี่เราก็จะมาดูว่า อ่า ความ อ่า แรงกด power ของแต่ละคนอ่าไม่เหมือนกัน
แต่ละคนไม่เหมือนกัน
แล้วก็มาดูที่สนามด้วยครับว่าสนามมี ramp start สูงหรือ ramp start เตี้ยฮะเราก็จะมาดูว่าให้
อืม
ให้เหมาะสมกับผิวสนาม แล้วก็ อ่า ความเหมาะสมของระยะทางของสนามว่าเราจะใช้อัตราทดเท่าไหร่ดี
ครับผม
ใน ใน ในเป็นหัวใจหลักด้วยที่เราจะชนะหรือแพ้ก็อยู่ที่ใบจานด้วย อ่าใน บี เอ็ม เอ็กซ์ Racing นะครับ พอเรารู้เรื่องไซส์จักรยานปุ๊บ เราก็มาดูพวกอุปกรณ์ตั้งแต่หัวจดเท้า
ครับ
อย่างอย่างอันดับแรกเราก็จะต้องเป็น
อืม หมวก
หมวกกันน็อกนะฮะ
ครับผม
หมวกกันน็อกแล้วก็มาแว่นตา
ครับ
สำคัญมากถ้าน้องๆอ่าเผลอเลอไม่ใส่หมวกเนี่ยล้มมามันอาจจะ
อืมแว่นตานี้ก็กันฝุ่นกันอะไรอย่างงี้นะพี่เนาะ
อ่าอาจ อ่าใช่แว่นตาแล้วก็กันเวลาเราเป็นผู้ตามหรือเวลาขี่ตะกุยดินขึ้นมาเนี่ย
สำคัญมาก
หินมันจะ สายเข้ามามันจะโดนแล้ว
อืม
สะสมระยะยาวก็จะเป็นต้อกระจกแล้วต่อมาก็จะเป็นเสื้อ
เสื้อต้องแขนยาวไหมครับพี่
ฮะแขนยาวก็จะ safe หน่อยนะฮะ
ครับผม
safe หน่อยแล้วก็มีมีอ่า belt belt อ่าเราไม่ได้เอามานะฮะก็จะมีมีมันจะมีพวก
ไม่เป็นไรครับ
belt คอนะฮะ
อ๋อเป็นการ์ด เป็นการ์ดอย่างงี้ครับ
อากาศแล้วก็
อืม
body อ่า body guard มีศอก
ครับผม ครับ
นะฮะแล้วก็มีมีกางเกงซับอยู่ข้างในนะฮะแล้วก็การ์ดเข่า
กางเกง ครับผม อืม
แล้วก็มีรองเท้ารองเท้าก็ บี เอ็ม เอ็กซ์ Racing จะมีสองแบบก็คือเป็นแบบ gripless อันนี้เขาเรียกว่า gripless นะครับคือล็อก
อ๋อ ล็อกไปเลย
ใช้เวลาการออกตัวหรือการหิ้วรถหรือการ control รถในกลางอากาศหรือในการขี่เนี่ยจะค่อนข้างดีกว่าบันไดธรรมดานะฮะ
อ๋อมันก็ไปด้วยกัน ครับผม
พื้นพื้นจะพิเศษหน่อยก็คือจะมีคลิปอยู่ข้างล่างมีตัวพื้นล็อกนะฮะ
อืม
มีพื้นล็อกอยู่ข้างล่าง
ครับผม แล้วเวลาเวลาล้มอะครับพี่
ก็ เวลาล้มเนี่ย
ก็ล้มไปด้วยกัน
มันก็จะ
<chuckles>
ดีดออกเองฮะ
อ๋อ ดีดออกเอง
ใช่ครับดีดออกเองธรรมชาติครับนอกจากแบบจะเราขันล็อกแน่นเกินอาจจะเท้าไม่ออก
อ๋อ นะครับโอ้ วิธีขี่เป็นไงครับพี่
อ่าในการอ่าอันดับแรกนะครับเราจะต้องจัด position ในการขี่ บี เอ็ม เอ็กซ์ นะฮะให้ถูกหลักถูกการก่อนครับก็คือการวางตัวนะฮะ
ครับ
ลักษณะการวางตัว body ข้างบนอ่าตั้งแต่
หลัง
หลัง
คอ
อ่าคอมาจนถึงสะโพกอะไรทุกอย่างเนี่ยตัวท่าทางจะเหมือนอ่าคนขี่จ็อกกี้ม้านะครับจะต้องเป็นตัว V หมดทุกอย่างฮะว่า
อืม
V แล้วหลังก็โค้งนะฮะเพื่อ
ครับ
เพื่อให้ soft แรงกระแทกที่จะเราลง
อ๋อมันต้อง มัน มันมันตรง
ลงเนินรับนะฮะ
ๆ แข็ง ๆ งี้ไม่ได้ใช่ไหมครับ?
ใช่ฮะเราอ่านึกนึกให้นึกให้ออกก็คือ body คนขี่จ็อกกี้ม้านะฮะ
ครับผม
ลักษณะการขี่นะฮะอ่าแล้วก็แขนแขนเรานะจะกางออกนิดๆนะฮะ
อืม ครับ
เพื่ออ่ามือนะฮะกำกระชับย่อนะฮะย่อ
ย่อยุบไป ย่อยุบใช่ไหมครับ?
อ่า ย่อยืดย่อยืดนะฮะเพื่อ
ครับผม
การ soft แรงกระแทกที่จะลงในช่วง landing หรือเนินรับนะฮะ
ครับ
แล้วข้อมือนักกีฬาที่จะลงเนี่ยสำคัญมากข้อมือเราจะต้องเฉียงสี่สิบห้าองศานะฮะแล้วก็นิ้วชี้เนี่ยจะประคองเบรกหนึ่งจุดนะฮะ
อืม อืม
แขนเราต้องอย่างนี้ฮะอย่าอย่างอลักษณะอย่างนี้ครับเวลากระแทกปุ๊บข้อมือจะอ่าหักได้นะฮะเราจะต้องสี่สิบห้าองศาครับผม
อืม อืม
แล้วก็ลักษณะการขี่นะฮะอ่าเอกลักษณ์ของ
ครับ
บี เอ็ม เอ็กซ์ Racing นะฮะยุคสมัยใหม่เนี่ยเบาะมันจะ position มันจะเตี้ยมากเลยครับเพื่อว่าในการยืดหยุ่นในการลงเนินรับเราต้องย่อตัวนะฮะหลังเราจะต้องโค้งหลังเราจะไม่แอนนะฮะแอนมันจะแรงกระแทกเข้ามากระดูกค่อนข้างสูงเราจะต้องโค้ง
ครับ อืม อืม ครับผม
โค้งแล้วก็ยืดหยุ่นนะฮะ
ครับ
ทุกอย่างเราจะเป็นตัว V หมดเลยฮะตั้งแต่ข้อเท้าหัวเข่าอ่าสะโพกกับหลังนะฮะข้อมือมันจะ
หลัง ครับ
V ฮะย่อตัวเหมือนจ็อกกี้ขี่ม้านะฮะเราจะโฟกัสง่ายๆ
อืม ครับ
แล้วต่อมาเราก็มาฝึกในวิธีการขี่ลักษณะก็คือการ อ่า ก่อนขี่เนี่ย เราขี่สนามใหม่ ๆ เนี่ย เราจะต้องมีการ อ่า
ลองก่อน
อ่า ลองก่อน เราขี่ช้า
ดูก่อนดูสนาม
ๆ อะครับดูลายก่อน ลายไหนที่มันค่อนข้าง
ครับผม
อ่า ปลอดภัย ไม่มีหลุม ไม่มีอะไรนะครับ เราจะต้องพยายามวิ่งลายที่เรียบที่สุดนะครับเพื่อเพื่อความ
อืมครับผม
เพราะว่าบี
ปลอดภัยด้วยอะไรด้วย
เอ็ม เอ็กซ์ Racing นะครับ มันจะไม่มีโช้คอัปนะครับ มันจะเป็นตะเกียบ
อืม
มัน เราจะต้องค่อนข้างแบบ อ่า โฟกัสในทางที่เรียบหน่อย
อืม
ต่อมาเราก็มาเข้า track เนี่ย พอเรา อ่า ขี่ Rolling นะครับ วอร์ม อะฮะ สัก สอง รอบหรือ สาม รอบเนี่ยครับ ช่วงแรกก็คือฝึก ฝึกลอง sprint ดูครับ sprint เสร็จปุ๊บเรามาฝึกเนินแรก แล้วก็เนิน สอง ก็คือเป็นลาย
ครับ
ฝึกทีละลาย ฝึกลายแรกก่อน
อืม
นะครับ ลายแรกแล้วก็มาลาย สอง ลาย สามจนถึงลายสุดท้าย
ครับ
ไม่นั้นก็มีอีกวิธีหนึ่ง
อืม
ถ้าลายแรกมันใช้ความเร็วสูงเกินนะครับเราก็จะมาฝึกลายสุดท้ายก่อน
ครับ อืม
ฝึก ฝึกปั๊มก่อนนะครับฝึกปั๊ม
ครับผม
ฝึก Manual ฝึกอะไรให้ ให้เราจะคุ้นเคยกับ
ชิน
ชินกับน้ำหนักจักรยานครับนี่นี่สิ่งสำคัญมากนะครับ
นะฮะ
เราจะต้อง ช คุ้นเคยกับน้ำหนัก
อย่ามองข้าม อย่ามองข้ามนะครับ
ใช่ใช่
อ่ะนะฮะ เดี๋ยวมาดูดีกว่านะครับว่าพี่หน่อยเองนะครับ ฝึกกับน้องตีอะไรยังไงบ้าง
ครับผม
นะฮะ อย่างแรกจะเป็นอะไรครับ
อา อย่างแรกนะครับ เราก็จะ อ่า สิ่งที่เราฝึกแรกก็คือเนินชุดแรกเนี่ยครับเนินชุดแรกเนี่ยเราจะ
ครับ
อ่า เนินแรกเนี่ยเป็น Table Top เนี่ย เนินแรกเราจะผ่านได้ สาม จุด
ครับ
ผ่านด้วย สาม วิธี แต่วิธีแรกก็คือวิธีรีดนะครับ วิธีรีดนะครับ รีด รีดคือไม่ให้รถลอยตัว รถไหลไปกับพื้น อ่าวิธีที่
ครับผม
สอง ก็คือการ jump
ครับ
อ่า วิธีที่ สาม คือ Manual
ครับผม
อ่า เราจะ เราจะผ่านเนินเนี่ย มันผ่านได้ สาม อย่าง
อืม จะผ่านอันไหนล่ะ
อ่า เราจะผ่านแบบไหน
ครับ
อ่า เราผ่านแบบไหนได้ เอ่อ หลายสไตล์อ่า
อืม
อยู่ที่ อยู่ที่ว่าความเหมาะสมของความเร็ว แล้วก็ถนัดครับ
ครับผม
แต่ แต่หลัก ๆ เราจะมาจับเวลาดู ถ้าแข่งจริงนะครับ
อืม
เราต้องมาจับเวลาดูว่า
ครับผม
อันไหนมันทำเวลาได้เร็วที่สุด
อืม
เราก็ต้องเลือกเอาอันนั้น
เอางี้ดีกว่านะฮะ เดี๋ยวให้พี่หน่อยกับน้องตีนะครับ ได้ฝึกให้เราได้ดูหน่อยนะครับว่าเออวิธีการอะไรเป็นยังไงกันบ้างฮะ
ครับ
เดี๋ยวไปชมเลยครับ
Can't breathe, hyperventilating, look out, falling hit the ground, pain leading, will someone get me out? Can't breathe, hyperventilating! Feeling down, head blown out and no more sound, lights go out, feeling down, your eyes blown out, feeling down, head blown out and no more sound, lights go out, feeling down, your eyes blown out.
เรียกได้ว่าสนุกและก็เหนื่อยมากๆเลยครับหลังจากที่บอสได้ทดลองขับนะครับซึ่งมันเป็นความเหนื่อยที่สนุกนะฮะแล้วก็จะสนุกกว่านี้ถ้าชนะน้องครีเอทีฟนะครับ <laughs> ที่แพ้เขานะฮะก็จริงๆแล้วอย่างที่พี่มีศักดิ์นะครับหรือว่าพี่หน่อยนะครับแล้วก็น้องตีนะครับวันนี้ได้ปั่นให้เราได้ดูด้วยเรื่องของทักษะต่างๆซึ่งมีการทั้งอะไรนะครับพี่รีดรีด
ครับ รีดนะครับ รีด
นะครับรีดแล้วก็แมน
ครับ
manual
Manual แล้วก็ Jump
นะครับ แล้วก็จัมป์นะครับโอ้โหสามแบบนี้จริงๆต้องเป็นพื้นฐานหรือว่าทักษะที่ต้องทำให้ได้ทั้งหมด
ครับครับ ครับผม
นะฮะก็ได้เห็นกันแล้วนะครับสุดท้ายนะครับวันนี้เราคงจะได้เห็นและใครที่สนใจครับอยากจะมาก็สามารถแวะมาได้นะครับที่มีศักดิ์เซอร์วิสใช่ไหมครับ
อ่า มีศักดิ์ไซเคิลเซอร์วิส หรือบีสนาม
ขออภัย
บี เอ็ม เอ็กซ์ Racing นะครับ
นะฮะ
ครับผม
สนาม บี เอ็ม เอ็กซ์ Racing นะครับมีศักดิ์
ครับ
Cycle Service นะครับซึ่งก็สามารถเอาจักรยานมาซ่อมได้
ครับ ใช่ครับ
นะครับนอกจากนั้นใครที่สนใจฮะอยากจะหัดเรียนหรือว่าขี่ บี เอ็ม เอ็กซ์ Racing นะครับก็สามารถมาทดสอบก่อนได้
ครับ
นะครับพาลูกหลานมาก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็จะได้มาลองดูถ้าเกิดสนใจจริงๆเนี่ยอยากจะพัฒนาเป็นความเป็นเลิศทางด้านนี้
ๆ ครับ ครับๆ ครับ
ก็มาเรียนนะครับมาลงคอร์สกันนะฮะให้ให้พี่พี่หน่อยได้ฝากอะไรครับถึงคุณผู้ชมหน่อยครับเชิญครับ
ครับ ก็คงฝากให้กับ เอ่อ ผู้ปกครอง แล้วก็ทุก ๆ ท่านที่สนใจในกีฬาทุก ๆ อย่างนะครับ เธอ ก็ เอ่อ ขอให้เล่นกีฬาก็ถือว่าดีทุกอย่างนะครับ ขอให้น้อง ๆ และปลูกฝังให้ทุก ๆ คนนะครับ ได้ ได้ชอบในกีฬาแบบ อ่า ทุกอย่างเนี่ย มันก็จะทำให้น้อง ๆ ฝึกในความ มีความรับผิดชอบนะครับ มีความรับผิดชอบ มีความ อ่า ความแบบ <tsk> มีเป้าหมายที่ชัดเจนในการเล่นกีฬา แล้วเขาก็จะ
ครับ
อ่าเล่น เล่นทุก ๆ อย่างก็จะค่อนข้างดี
ครับผม
นะครับ แล้วก็ฝากถึง อ่า ผู้ใหญ่ใน อ่า บ้านเรานะครับให้ให้เล็งเห็นเรื่อง
ครับผม
อ่า การทำถนนจักรยานบ้าง เพราะว่าตอนนี้จักรยานไม่ว่าเสือหมอบ เสือภูเขา หรือกีฬา บี เอ็ม เอ็กซ์ เนี่ย บ้านเรายัง ยังขาด track
ครับผม
ขาดสนามนะครับอย่าง
ครับ
อย่างเสือหมอบเราเนี่ยเห็นชัดเลยว่าเรา เรามีรถดี ๆ เยอะ
อืม
แต่เราไม่มีที่ขี่ครับ เราต้องแบบไปผจญภัยขี่บนท้องถนนที่มันค่อนข้างอันตรายนะครับ
ใช่ อันตรายมากๆเลยครับพี่หน่อยครับนะฮะนอกจากนั้นน้องตีครับเชิญชวนเพื่อนๆน้องๆอยากจะมาขี่แนะนำอะไรดีๆเขาหน่อยครับว่ามันมีประโยชน์ยังไงกับเรามันทำให้เราชอบมันตรงไหนแล้วมันจะสนุกกับอะไรบ้างครับ
เพื่อนๆพี่ๆนะครับที่สนใจแล้วก็อยากจะลองเล่นตีแนะนำมาเล่นเลยครับ
อืม
อยากให้มาเล่นดูว่าเออว่าจักรยาน บี เอ็ม เอ็กซ์ อะมันสนุกมันท้าทาย
อืมนะครับก็มาขี่ดูนะครับจริงๆมันมันคงอธิบายยากนะถ้าจะพูดเยอะมากกว่านี้มันสนุกยังไงอย่างเงี้ยคือบางทีเราพูดไป คุณอาจจะยังไม่เคยลองมันก็มันก็ไม่รู้ว่ามันแบบเออมันสนุกนะ มันเหมือนแบบตอนเด็ก ๆ ที่เราขี่จักรยานเล่นกันตามท้องถนนตามหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วมันก็แบบทางมันเรียบอะมันไม่สนุกเราอยากจะแบบเห็นมีเนินลูกระนาดนิดนึงเราก็โอ๊ยกระโดดยกล้อตรงนั้นก็ happy อันนี้ยิ่งกว่านั้นเยอะนะครับ ใครที่ไม่เคยลองก็สามารถแวะมาได้ที่มีศักดิ์ Cycle Service นะครับ มีสนาม บี เอ็ม เอ็กซ์ Racing อยู่ด้านหลังนะฮะส่วนวันนี้ครับขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับสำหรับพี่หน่อยแล้วก็น้องตีนะครับ รวมถึงขอบคุณคุณผู้ชมนะครับ ทุกท่านที่ตามรายการของเรานะครับ และที่ขาดไม่ได้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับในส่วนของบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นนะครับที่สนับสนุนรายการของเรานะครับมาโดยตลอดนะครับวันนี้พวกเราทั้งสามคนจะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ
Lights out the last string, screaming, let me scream.
สนับสนุนโดย สิงห์
Okay, now ladies, if you know you bad, don't need no man, got your own bands, put up your hand. You a top knot, let me holler. Bend it over. Whip it out, show them you bank roll. Slang it out, hit the bro.